คลิปนี้นะครับ มารีวิววาล์วนะครับ พอดีมีพี่ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นถามมานะครับ ว่าผมเฮ็ดวาล์วแบบใด อันตอนผมใส่เจาะบาดาล เจาะบาดาลน้ำตื้นนะครับ ผมใส่วาล์วแบบใดสั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งเป็นแนวทางนะครับกับคลิปนี้ก็เอามาเฮ็ดให้พี่เราเบิ่งนะครับบ่ได้เอามาเฮ็ดหรอกครับก็เป็นวาล์วอันเก่าหรอกครับ ผมพาเอามาให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ ผมตัดผมตัดท่อเลยครับ <laughs> ตัดท่อออกมาให้เบิ่งเลยเด้ครับเนี่ยพอดีมันอยู่ในท่อท่อนี่นะครับ เนี่ยท่อท่อนี่นี่ก็คือวาล์วตัวนี้นะครับหน้าที่นี่เขาสิเอาน้ำขึ้นมาได้พร้อม แล้วก็เอาเศษหินคอรอแคแลเนี่ยขึ้นมาได้พร้อมนะครับเนี่ย เนี่ยวาล์วเนี่ยตัวเนี่ยสิเป็นลาตาจังซี่นะครับ เนี่ย นี่แหละครับ ให้อันนี้เป็นท่อสองนิ้วนะครับเนี่ยท่อ พี วี ซี สองนิ้ว ตัวนี้เป็นตัว ยอกนะครับ ที่ผมยอกยอกยอกให้น้ำหรือว่าหินนี่ไหลเข้ามาในนี่นะครับ ตัวนี้นี่ ให้เขาเอาให้มันพอดีกับตัวนี้ครับ เนี่ย หาท่อ หาท่อมันก็จะบ่พอดีปานใดเขาก็มาเจียแต่งเอาครับเนี่ยให้มันสุบเข้าตัวนี้ได้พอดี รวมนิดหน่อยมันบ่เป็นหยังครับเฮาสิใช้ตัวล็อกอยู่ครับเนี่ยนี่คือเฮาเฮ็ดตัวล็อกครับมันนี่มาเบิ่งมาเบิ่งวาล์วนะครับ มันทำงานแบบใดนะครับ เนี่ย มันสิเป็นยางในรถนะครับ ใส่ยางในรถมันสิเฮ็ดง่ายก็ลองเอาไปเฮ็ดแบบเบิ่งนะครับ ว่าหามันใส่ดีนะครับผมผมใส่มันก็ใส่ได้นะครับ เน้นการใส่งานนะครับ นี่ครับ อันแวงแวงนี่คือห้อยหนูกัด เนี่ยครับ ปกติก็สิสมบูรณ์นะครับ อันนี้หนูกัด พอดีบ่ได้ใส่ก็เอา เอาไว้หนูก็มากัดเพิ่งเอามาเบิ่งนี่แหละครับ พี่เขาถามมาเนี่ยแหละเลยเอาได้เอามารีวิวนี่แหละเดี๋ยวสิเป็นลักษณะสิครับเฮาก็สิตัดนี่ครับ ตัดยางในรถนี่แบบนี้นะครับเราก็รัดใส่หนีซื้อนะครับนี่เขาก็เจาะหูนะครับเจาะหูหมองนี่น้ำนี่เจาะหูหูนี่เป็นหูไว้แต่ห้อยลวด เพราะว่าลวดหมองนี่เขาเอามากันอย่างเดียวครับ กันเวลาหน้ามันสิเข้าทั้งนี้นะครับ เวลามันอยู่ในท่อมันสิอยู่จังซี่นะครับหน้ามันสิเข้ามาทางนี้นะครับ เข้าทางนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับมันอยู่จังซี่นะครับเนี่ยนี่มันนี่เขาเขาเขาหยอกนะครับ อันทั้งนี้สิเป็นปากให้คิดคิดคิดว่าทั้งนี้เป็นปากนะครับ นี่ทั้งนี้คือเป็นปากที่เขาสิกระแทกลงไปนะครับ นี่วาล์วนี่มันสิอยู่ข้างในจังซี่นะครับ มันนี่เวลาเขากระแทกนะครับน้ำมันสิขึ้นมาทางนี้น้ำขึ้นมานี่มันสิเปิดขึ้นได้ครับวาล์วนี่มันสิเปิดขึ้นได้น้ำหินกระแซงครับน้อยๆของเราแค่แดวันนี้เปิดทะลุขึ้นมานี่เลยพอมันไหลเข้ามาแล้วปุ๊บเนาะมันนี่น้ำมันหนักมั้งครับ มันก็สิปิดปั๊บจังซี่นะครับนี่มันอยู่ในท่อนะครับนี่อันนี้สิอยู่ทางในนะครับ มันสิปิดลงสิ เฮายอกมันก็ไหลเข้ามา เฮายอกลงไปมันก็ปิดยอกไปยอกมายอกไปยอกมาแล้วบัดนี้เฮาสิรู้สึกว่ามันหนักนะครับขี้หินขี้หินหรือว่าน้ำสิไหลเข้ามาเฮาก็สิรู้สึกว่ามันหนักเฮาก็จังยกขึ้นมาระหว่างที่เฮายกขึ้นมานี่ ตัวนี้มันสิปิดได้ครับปั๊บมันบ่ครับน้ำหนักทับลงไปนี่ถ้าเฮาบ่ใส่ลวดหม่องนี่นะครับ ถ้าเฮาบ่ใส่ลวดหม่องกลางพาดไว้นี่ น้ำหนักตัวนี้เนี่ยมันสิลูบลงไปครับนี่ ยางในรถเฮาสิสิบ่อยู่นะครับเนี่ยเฮาต้องใส่ลวดหม่องนี้ นะครับพอเวลาเฮายกขึ้นมานี่น้ำมันสิค้างอยู่นี่หินค้างอยู่นี่ครับแล้วเดี๋ยวเวลาเฮาเทนี่ ถ้ามันหินก้อนบ่ใหญ่คักอีหลีเนี่ยก้อนคลอแค่ไหนครับเฮาก็เทคือทางเก่าได้เลยครับเวลาเฮาเทนะครับเฮาก็ยกออกมาวิดหลุมเฮาแล้วนะครับเฮาก็ยอก สั้นนั่นแหละครับมันก็สิไหลขึ้น มันก็สิไหลออกเองเลยนะครับยอกขึ้นยอกลงมันสิไหลออกเองได้เองเลยแต่ว่าเวลาที่มันหนักมันสิคือกดไว้จังซี่นะครับเนี่ยมันสิเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแบบนี้คือแบบเฮ็ดง่ายๆนะครับเอาไปลองเฮ็ดใส่เบิ่งนะครับเนี่ย ผมก็ใส่แบบนี้อีหลีนะครับเนี่ยดัดแปลง หาวิธีเอาหินขึ้น เอาดินขึ้นเนี่ยบ่เป็นยากเท่าไหร่แต่เอาหินนะครับหินคอลอแคแลเนี่ยเนี่ย นี่แหละครับเป็นลักษณะจังซี่แหละครับ หูนี่ เฮาไว้ถ้าล็อกนะครับปกติเฮาสิเจาะหูได้ครับ เฮาสอดเข้าไปในท่อแล้วเนี่ย สอดเข้าไปแล้วเนี่ยเฮาสิเจาะหูล็อกตัวนี้ไว้ครับ ล็อกไว้มันจังสิบ่หลุดนะครับ นี่แหละมันสิอยู่ฝังอยู่ในท่อแล้วครับ แล้วเฮาก็แทก ยอกขึ้นยอกลงยอกขึ้นยอกลงนี่มันก็สิเปิด ยอกลงปั๊บมันสิเปิดปุ๊บเฮายอกขึ้นปุ๊บมันสิปิดปั๊บยอกไปเลยมันก็ขึ้นมาน้ำมันสิขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มหนักเขาก็ยกออกมาเท นะครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ใส่สำหรับ เอาหินเอาเศษดินเศษหินขึ้นล่ะครับเนี่ยเสียเอาเศษหินขึ้นได้ดีอีดีครับเพราะว่าตอนนี้ผมเฮ็ดเนี่ย ส่วนสิเฮ็ดพันหินได้ก็โดนเติบเลยครับหินเป็นหินแบบหินหินลูกรังนะครับหินแดงๆนะครับต้องเอา เสียมเหล็กซับซับซับ ซับซับแล้วซับแล้วก็สลับกับการเอานี่ยอกนะครับเฮ็ดไปจนกว่า หินเบิดอะครับก็สามารถเฮ็ดทะลุหินได้อยู่ครับเนี่ยตัวนี้แหละครับเป็นตัววาล์วเสร็จแล้วเอาหินเอาน้ำขึ้นได้นะครับเนี่ยเนี่ย เอาขึ้นได้ทีละหลายอยู่เลยครับเนี่ยที่เป็นนักทำงานสินะครับเนี่ย เขาหยอกลงปั๊บมันที่เปิดขึ้นมาสิทันทีครับ พอหยอกลงน้ำมันดันขึ้นมาทันทีครับมันพอดันขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย มันพอน้ำดันถึงถึงเรามันก็สิปิดปั๊บเองของมันเลยครับน้ำมันเนี่ยก็สิอยู่ในท่อเขาท่อมันสิอยู่จังซี่ครับนี่นี่ นี่ท่อมันสิอยู่จังซี่ นี่แหละครับ แล้วทางนี้คือทางหยอกลงนะครับ ให้จำไว้เลยครับว่าทางนี้อยู่อยู่ข้างข้างบนนะครับ ฝั่งนี้อยู่ข้างล่างน้ำสิเข้าทางนี้นะครับแล้วก็จะค้างไว้จังซี่ครับนี่น้ำสิเข้าทางนี้ปั๊บค้างไว้ปั๊บนี่ครับ หยอก นี่ หาท่อที่มัน สูสีกันแล้วครับเนี่ย เขาไปหาสวมสวมเมืองใดครับเอาเป็นคอต่อพวกคอต่อเกี่ยวจังซี่นะครับเนี่ย มันสิมีเพราะมันสิหนานะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆอีกทีนึงครับ นี่แหละครับนี่เป็นหน้าต่างสิหูนี่คือไว้แต่ห้อยน็อต ล็อก กับท่อตัวนี้นะครับเนี่ย ห้อยน็อตล็อก ล็อกกับท่อสูบเข้าไปแล้วเราเจาะ มันนี่หูน้อยๆตัวนี้เราไว้จะ เป็นลวดนะครับเนี่ยลวด เนี่ยรัดสายยางจังซี่แหละครับเนี่ย รัดสายยาง อยู่นี่ก็สิเป็นหูนะครับเนี่ย หูน้อยๆเขาเจาะไว้เพื่อสิล็อกสายยางละนี่ เจาะหูประมาณซ้ำนี้ครับเนี่ยหูหูนี่ล็อกท่อ ล็อกท่อล็อกตัววาล์วติดกับท่อตัวนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าหูนี่ไว้ถ้าห้อยลวดไว้ ลวดนี่คือมีหน้าที่ ค้ำตัวนี้ไว้ครับค้ำตัวฝาวาล์วเขาเนี่ยปั๊บเนี่ย น้ำเข้ามาปุ๊บเปิด มันก็สิปิดปั๊บมันสิครับเวลาเขามาเทเขาหยอกปั๊บมันสิเปิดเอาเองมันดอกครับมันก็ไหลโจกออกครับนี่แหละ เฮ็ดง่ายๆนะครับนี่ ปกติมันก็สิเต็มนี่คือห้อยหนูกัดนะครับนี่ปกติก็สิเต็มนี่คือหนูกัด หนูไปแห่น นะครับผมก็เอาบ่ได้ใส่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับเฮ็ดง่ายๆเลยครับแบบนี้ บ่ยาก นี่คือตัววาล์วที่สิปิดน้ำ เปิดน้ำเอาหินเข้ามานะครับให้คิดง่ายๆมองนี้แต่มองนี้คือตัว ที่ลำเลียงขึ้นมาเนี่ยครับท่อเนี่ย นี่ ท่อเนี่ย มันนี่สวมกันอยู่แบบนี้ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ ท่อมันอยู่นี่วาล์วเฮาสิอยู่ประมาณซ้ำนี้นะครับเนี่ย ให้มันอยู่ประมาณประมาณซ้ำนี้นะครับการใส่เนี่ย แต่เฮาเอาไว้ไกลหลายหินบ่ฮอดได้ครับ อันนี้ สำคัญด้วยกันนะครับลืมบอกนะครับนี่เฮาอันนี้เป็นปากปากเสียมสมมติว่าเป็นปากเสียมเฮาที่สุบลงไปนะครับ ที่สิกระแทกลงไปนี่ เฮาต้องเอาวาล์วไว้ประมาณนี้นะครับนี่อยู่ประมาณนี้นี่ครับ นี่ อยู่ประมาณห่างกับซ้ำนี้นะครับถ้าเฮาเอาไว้ไกลๆนี่หินขึ้นไปบ่ฮอดได้ครับหินหินบ่สามารถเข้าไปได้นี่ได้เข้าไปได้แต่น้ำได้ครับนี่เฮาให้ไว้ซ้ำนี้ถ้าเอาไว้จ่อหลายก็สิบ่ดีมันก็สิกระแทกมองนี่ครับเกินไปนะครับให้อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย ให้ว่าเฮาสวมเข้าไปแล้วมันสิอยู่ในประมาณนี้ พอตัวนี้สูบเข้าไปหินมันก็สิทะลุเข้ามาเข้านี่พอดีครับนี่ นี่มันสิอยู่อยู่ประมาณซ้ำนี่ นี่ มันสิสวมเข้าไปจังซี่ได้ครับนี่ สวมเข้าไปซี่ละนี่ครับนี่ทั้งนี้ละ ทั้งนี้เป็นทั้งกระแทกลงนี่ให้ให้จำไว้เสมอเลยครับว่าตัวฝาวาล์วสิอยู่ข้างบนตลอดนี่ ตัวนี้สิอยู่ข้างล่างที่สิเอาหินขึ้นนะครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ รีวิว เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ พี่เราถามเขามาก็เฮ็ดให้เราเบิ่งนะครับนี่แหละประมาณนี้แหละครับเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ นี่เฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดบ่ยากครับแบบเนี้ยนะครับ อย่างในรถเฮา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม ไร่ซาไกแล็บขอบคุณครับสวัสดีครับ